สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้เราจะมาแกงป่าหมูใส่เห็ดกันนะคะ เรามาเริ่มทำกันเลยค่ะ ก่อนอื่นเอากระทะตั้งไฟไปก่อนนะคะ อันนี้น้ำมันค่ะ น้ำปลาค่ะ ชูรสค่ะ น้ำเปล่าค่ะ พริกแกงเผ็ดค่ะ แล้วก็เห็ดถั่วนะคะที่เก็บมาค่ะ วันนี้ทำทานคนเดียวค่ะ หมูหั่นนะคะ พริกแดงหั่นเฉียงค่ะ แล้วก็ใบมะกรูดฉีกนะคะ แล้วก็ใบกะเพราแช่แข็งค่ะ ดำเชียว โอเค เรามาเริ่มทำกันเลยนะคะ เอาน้ำมันใส่เลยค่ะ เอาพริกแกงลงไปผัดก่อนนะคะ พริกแกงเผ็ดมาก สักนิดนึงก่อนนะ ยีให้พริกแกงหอมๆก่อนนะคะ กระเด็นมากเลยค่ะ ได้ที่แล้วค่ะ แล้วก็เอาหมูใส่ลงไปเลยค่ะ หอมพริกแกงมากค่ะ พริกแกงตำเองค่ะ ก็ผัดให้หมูสุกสักแป๊บหนึ่งก่อนนะคะ หมูก็ได้ที่แล้วค่ะ เราก็ใส่น้ำเปล่าลงไปนะคะ น่าทานมาก ใส่น้ำปลาอีกสักหน่อย เพราะว่าเราทำแกง หอมมากมายค่ะ แล้วก็ใส่เห็ดลงไปเลยนะคะ ใส่เห็ดถั่วลงไปเลย ดอกกำลังน่าทานมากเลยค่ะ ก็ปรุงรสกันค่ะ น้ำปลา1ช้อนโต๊ะนะคะ ก็ใส่ชูรสสักนิดหน่อย สักปลายช้อนเนี่ยค่ะ ไม่ต้องเยอะ แล้วก็ใส่ใบมะกรูดฉีกกับพริกหั่นเฉียงลงไปเลยค่ะ สีสันน่าทานมาก เพื่อนๆก็ชิมเอานะคะ ชอบรสไหนก็ชิมเอาค่ะ อร่อยค่ะ สักแป๊บหนึ่งให้เห็ดสุกสักหน่อยนะคะ แต่เห็ดนี้เขาไม่ให้ทานร่วมกับแอลกอฮอล์นะคะ ภายใน 24 ชั่วโมงค่ะ เพราะว่าเห็ดนี้มีฤทธิ์กับแอลกอฮอล์ แต่ว่าพอดีลินไม่ทานแอลกอฮอล์อยู่แล้วก็สบายค่ะ ไม่ต้องกังวล เห็ดก็น่าจะสุกแล้วนะคะ ก็ใส่ใบกะเพราลงไปเลยค่ะ เอาปิดไฟก่อน นี่ค่ะ ก็เคี่ยแกงป่าเห็ดนี่ง่ายมากค่ะ น่าทานไหมคะ เห็ดเป็นลูกๆเลย ดอกกำลังน่าทานเลยค่ะ ดูสิ โอเคค่ะ เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ